thank กเตนลิปนี่กูเกียดตัวมันตั้งแต่วันนั้นเลยนะเอ้แอกตันกอยู่นั้นนะ well. เกียบแ่แลนะ้วนกแม่งอวละกูไ <c oughs> ม,ม่ค่อยชอบตัวแม่งเลย เอามือเสียไว้จับอ่ะอจับได้เออกูอยากเล่นแผ่นนั้นว่ะมือเสียวนะอืมเัาหนักมูนะไหนวัฟสองปะเริแต่กเออล้บอกว่าวัฟสองเลยน่าจะเกตายอยู่นะาตายเบบกู้ว,ว่าเดี๋ยวกูซื้อนี่ป่ะล่ะอะไรวะม,รมันยิ่งมันรถเลือด<ม>อยู่ในปอ<ม>้อมไปแล้วอ่ะ Yes I am bald What about it แมวดีคของโลกบังบอบบบอกบังบอบบบบบเดี๋ยเดี๋ยวว่าวเราเราต้อยบอต่อบริบ่บอคไม่คีเราเขาป้อมเนี่ยมีเจนี่เจ็บปะรอคปมาคต้องรอรอคีมากเแช่แล้วในพี่ just knock you out, did I? You wanna fight? What? Yes, I am bald. What about it? Please don't talk to oh, too quickly. Please don't talk too quickly. i only need to punch I didn't just knock you out, did I? Yes, I am bald.

I didn't just knock you out, did I? If there's a challenge you have for me, who have my full attention? You got it. No one can train. I, I heard you. If there's a challenge you have for me, you have my full attention? so disappointing. Hey there! Oh crap! I didn't just knock you out, did I?

โครชอบแม่งแต่มันยังไม่ได้ขวดอ่ะอม่กินมีกลัวจิมมี่กลัวแตเกิดตาแล้วใจกูห้าม้องบอลโอ้ยยาวันไปสัตว์ มาส่วนกูทีจะติดตั้เข้าชอบหรือว่ากดมานาให้กดมานาให้แล้วโอ้ยยังไม่กดมานาเขายหายนี่ครับผงกลับบ้านเลยโคตรม่เลยที่ลองมานาตื่นให้ดวย Finally, someone to fight. If there's a challenge you have for me, you have my full attention. All these demons are so disappointing. If there's a challenge you have for me, you have my full attention. Hey there. Oh, crap. I didn't just knock you out, did I? Yes, I am bald. What about it? Uh, you got it. I'm not it. No one can train like I can. ไรอ่ะขอรต้องตีเช็กเอาละให้ด้วมันเก็บดูดไล่กูจะเป็นลมชอบรนิมันเนี่ยข้างล่างไม่ค่อยชอบไอ้คนชื่ออะไตัวโตๆอ่ะตัวหัวลังเล่นก็ไอ้นี่มันจะยืนเอาป๊อกไครับ

เดีอยวไม่สุดยาสักดีไหมมัติมันเนี่เฮียใช่ไหมตีผมไม่สนต้องไปเล่นข้างล่างแล้ววะแม่ถ้าอยากอิมอ่ะ ดานางาล่างเลยอัพเตอร์คิวทูก่อนโมันตายเลยอมเมนตีเนี่ยไม่ต้องมีบูทูทแล้วไอ้สัตว์ เฮ้มันมันขนาดอยู่ข้างล่างขอแกมทุ้คนเดียเรือยเรืยนี่ขอจีนเล

No one can train like I can. What yes, I am bald about it. You wanna fight or what? Hey there! Oh crap! I didn't just knock you out, did I? All these demons are so disappointing. Huh? No one can train like I can. Oh, oh, you oh.

ตะกาวเวลห้าเดินเล่นทำอะไรมาทำอะไรมาเวลห้า,อ,าววอ๋อข้างบนย่งกิ๊ดย่งคีวันนี่หว่า เฮ้ยไงเด็กเดินเด็กเติมน้ำมาเพื่อนกูเอานะตัวเนี้ยแต่อี๋ล้านเองเหี้ยอิมัทอพร้อมแล้วก็ตัวไอ้ตัวเหงาดีกว่า้เหี้ยขุยขีนมีดเขาเก็บดูนัดเขาเก็บดูน่ดขุ่ย จิม hey oh. hey. right. มี่นี่ย่อจากอะไรเพล่จิมปะเอาจหม่อะไอเกมหรือเปล่าจิมมี่ ไปเรียนนะครับสวัสดีครับดูตั้งแต่สมัยเรียนตอนนี้ทำงานแล้ว FC ตลอดไปนะคะชู่ๆผมมึงครับพี่เหมาขอบมุณครับขอบคุณครับหนึ่งร้อยบาทเรามากครับผมขอให้คุณพี่ครับเจอความสุขและความเจริญนะครับพี่ใครรู้ได้เหล่านี้พวกมึงไม่เด็กเลยนะ

สก่าสก้าวซูมซูมมาจัดมันเลยเอาเอาด้วงเน่ยเอาด้วงเน่ยมึงเอาตัวไหนเลือกเลยจ้ะเฮ้ยกูต้องรีบดึงออกมาเอาพี่เอาสิบบีบิง

กูชุบได้บวกไปเลยเออเอามึงคู่แม่ต่อกันแบบมันอยู่กับมึงแบบมา้ามึงพูดกูบวกไปเลยกูชุบได้กูช่วยกูช่วยสัตว์เจะมึงคอนดนเฮีอ่อีกทีมมึงทางใจทางตาข่มไว้ก่อน เพี่อ่ขอให้ขอให้ขอให้ทุกท่านใจเย็นๆยพี่ทีมนะครับด่าไปก่อนด่าไปก่อนเดี๋ยวกูซื้อโคเดก่อนตัวรุ่นล่างได้ครับรุ้้หรใานสเตอร์ได้ครังขอบคุณครับขอให้คุณพี่พบเจอแต่ความสุขและความเจริญ ไปตายกูแล้วมันหมดเลยนีไงาชชไปันไปใครข้ากับแบเออเอออยู่แทงมเข้าหลังไปมเข้าหลัง ทำไรเพื่อนก็บอกชุบได้ไม่ครับพี่พี่พรอนหน่อยดิพี่ขี้แตกว่ะขึ้นเลยขึ้นเลยเดอะไรขึ้ขออนุญาตครับพี่แตกเก่งแม่โคตรชอบแม่งขอบคุณพี่พบเจอแต่ความสุขและความเจริญนะคะไอเชียแตกไอแค่สอง get it on your building is taking damage. The Legion takes down Elborn's. <occurs> I'm just a little bit That Ingon, And I don't think you're ยียู่ตัวนึงมาเรียมาสองคนเห็นเองแล้วบอกมาจบเลยเขาชอบภาษาโดต้าเอ็นโดต้า่ใช่โดต้าถือควยเอ็นโดต้าไม่ไจบหรือมาขอหรือต้งไปแต่เราคงมีพัฒร์นะทูกได เออพ,เอ,อพี่ครับพี่ยังฟาร์มอยู่ครับพี่ยังบน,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 บนอยู่ตรงกลางครับพี่ยุับมัเล่นล่างเดี๋ยวมพร้อมดูดมันจะเอาอเเนแล้วที่ไม่สุดครับผมจังหวะนี้กลัวแม่งคอนก่อนกูรีบวิ่งออกมาเลยครับผมจังหวะนี้ <Of course. S 1> นแม่เย็ด อห้าตัวไอสัตนรกมึงรอกอนเียตายห่าไปแล้วหนึ่งเฮ้ยแมงวัวแไอสัตว์ดีพึ่งโอ้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ยตายปะเนี่ยตาแล้วตั้เอือดอีกสี่ตัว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 อิมจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยทีมงอน ไอ้เฮ้ยมันออกมาไหมเนี่ยไม่ออกมาแล้วมั้งเนี่ย hey oh ที่ยังไม่สุดยังยังไม่ได้อิ่มอีกเหรอ no like hey oh แม่งม,มาแบบซอมบี้ว่ะอีกทีมเพื่อนคุณมันเีีอยเอาไม่ชุบเลยเน่ยชุบเขาอยู่เพื่อนเดี๋ยวกูเอายาไปเอ้ยแหวกูแหวกสู้ๆไว้พี่กูอยู่เนี่ยรับไม่เอาหรวอีกแล้วเอาไปยันแล้วไม่ไหว เข้าไปกูแตกจู้วะแม่ตายร้อยอ่ะเข้าไปเจ้าจ้าสวัสดียามเย็นสวัสดีครับแคทแคทผมอารามส่งซ่อนผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วไอ้แคทก็จะบอกว่าเาราสมซ่อมผมพ่อใครเขาจะเอาออผม <Okay. S 2> ไปซ่อนเดี๋ยวพึ่งสวัสดีครับผมไนท์เป็นวิดีโอพิจาร์จากชอ่องห้าหกเจ,กจก็ดแปดนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ดกดติดตามชอ่อง5้าหกเจ็ดแปดให้ด้วยนะครับ หรับใครที่อยากสนับสุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำอย่าลืมไปซื้อน้ํายาพ่นยุงกินบัสเตอร์น้ํายาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ํามันในการกำจัดยุงนะครับขอบคุณมากครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมว,วิดีโอของห้าหกเจ็ดแปดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้เวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ